ทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับก้อยแล้วจ้า ได้เวลาพาเข้าครัวอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก้อยจะเฮ็ดต้มจืดนะจ้า ต้มจืดแตงกวาเนาะ วัตถุดิบหลักๆ ก้อยก็มีเท่าที่เห็นนี่จ้า อันนี้เป็นหมูสับ ก้อยหมักเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้เป็นหมูสับก้อยหมักเรียบร้อยแล้วจ้า หมักใส่รสดี ใส่น้ำมันหอย ใส่ซอสนะจ้า ส่วนนี้ก็จะมีแตง มีแครอท มีหอมจ้า หอมหน่อยหนึ่ง เพราะว่าวัตถุดิบเท่าที่มีในตู้เย็นเนาะจ้า ยังบ่ทันได้ไปซื้อกับข้าว ลงมือเฮ็ดไปพร้อมกันเลยจ้า จะมาขวนเอาไส้แตงออกเนาะจ้า เพื่อเราจะได้เอาหมูของเรายัดเนาะจ้ะ ไส้ บ่กินมะระจ้า ใส่แตงกวาแทนเนาะ แซ่บเหมือนเดิม จ้ะ เอาเท่านี้เนาะ เพิ่มสีสันก็เอาอันนี้ ขูดเอาเปลือกมันออกจ้า จะได้เป็นลายนิดนึงเนาะ แบบนี้จ้ะ บ่ปอกหมด
ตามนั้นเลือกแตงนี่ เราก็เลือกเอาหน่วยอวบๆ เนี่ยจ้ะ เพราะว่ามันจะได้มีรูกว้างๆ แบบนี้ เวลายัดไส้เนาะ เพราะว่าแตงบางหน่วยจะเป็นนั่น หน่วยผอมๆ หน่วยน้อยๆ มันจะไส้มันบ่กว้างเนาะจ้ะ มีดนี่ก็เป็นมีดสองคมเหมือนธรรมดาจ้ะ มีดปอกเปลือกธรรมดา มาขวนเอาไส้มันออกเนาะ
จ้า จะมาเฮ็ดในส่วนของแครอทนะจ้า แครอทเราก็จะมาเฮ็ดลวดลายนิดนึง ลายกะลายง่ายๆ เลยจ้ะ คลาสสิก <laughs> แบบนี้เนาะ เป็นดอกไม้ เฮ็ดเป็นนั่น ไผจะเฮ็ดสามแฉกหรือสี่แฉกก็ได้เนาะจ้า แล้วแต่แครอท ความใหญ่ของแครอทเนาะ แม่ก้อยเฮ็ดสี่เนาะ ได้เป็นแบบนี้ แล้วก็หั่นเลยจ้ะ ได้เป็นดอกไม้
ได้เป็นแบบนี้
มายัดไส้แตงกันเนาะ เหมือนเดิมจ้ะ มือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใส่มือเลย ยัดหมูเข้าไป แตงมันรูน้อยนะจ้ะ เราก็จะใส่หมูสับเข้าไปได้บ่หลายเนาะ จ้ะ อันนี้ก็ได้แล้วเนาะ
ใส่จุกๆเลย จ้ะ ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปลงมือต้มกันจ้า
ตั้งหม้อใส่น้ำเนาะ จ้ะ ทุกคน เราก็น้ำเริ่มเดือดนิดนึงแล้ว เราก็ใส่ตัวแครอทลงไปเลยนะจ้ะ เพราะว่าแครอทสุกยากเนาะ ใส่ลงไป ก็ปรุงรสด้วยซอสจ้า รสดี ตาลเติมความหวานนิดนึงนะจ๊ะ ติดหวาน ไป น้ำมันหอย
Jamen, jeg afventer lige hurtigt.
รอให้เดือดนิดนึง เราก็จะเอาตัวไอ้นี่ของเราลงไปนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย ส่วนหมูที่เหลือเราก็ปั้นลงเลยจ้ะ ปั้นลงหม้อเลย
Jeg tror ikke, du skal regne med i dag, det var en søndag også.
ทีนี้เราก็รอให้เดือด รอให้หมูของเราสุกก็เป็นอันใช้ได้แล้วเนาะจ้า ฟองที่มันขึ้นมาเราก็ช้อนๆ ออกเนาะจ้า จ้า หม้อเราก็เดือดแล้วเนาะ เราก็ได้ใส่ต้นหอมลงไปจ้า ปิดไฟได้เลยจ้า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วเนาะ เราจะตักเสิร์ฟกันจ้า ทุกคน แกงจืดแตงกวายัดไส้ของก้อยก็เสร็จแล้วเนาะจ้า แบบนี้ สดร้อนๆ เลยจ้า จ้า ส่วนก้อยก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้เนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจนำเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย